บี ที อาร์ ครับผมนี่ฮะมาเล่นหลุมทางด้านของโพจิงกินะด้านล่าง
ครับผม
นี่ครับโอ้ลักซี่กักพื้นที่ไว้กว้างพอสมอุ้ยขอเข้าหัวไปฮะบูมแล้วปิก้ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ววัดระยะมามุมนี้แต่ว่าโดน บี ที อาร์ เคาะอยู่
ครับ
โอ้ดีซิลอุ้ยแล้วขึ้นรถมาแบบนี้ยังไงรถยังช้าอยู่
อื ม อืม
ปิก้า
แหม แล้วปีก้านี่คือแบบเอส
ปิก้า อื้อหือ
อาร์อืม โดนมา ต้องถอยไว้ก่อนหรือเปล่า ปีก้าครับ คือไม่สนนะ นิ่งหรือไม่นิ่งอ่ะ ก็คือจะเอา
อืม
เออ จะเอาให้ได้นะครับ
เอาตัดมาที่เอฟเอสชลบุรีนะเมื่อสักครู่มันจะโดนยิงเปิดมาผู้แจสเปอร์ไหลลงหลุมทางด้านล่างไปนะแล้วอีปุยเขาเห็นครับแบบนี้น่าจะคอเพื่อนเรียบร้อยนะแล้ววงอัปเดตไปซ้ายมือเฮ้ยจะไปจบยังไงฮะมุมนี้ไม่ชัวร์จริงๆนะต้องรอดูเลยครับเฟสถัดไปอินฟินนะมุมนี้ได้บ้านเล่นก่อนเลยฮะทางด้านซ้ายนะไม่ได้รีบแบบว่าพุ่งเข้าไปนะ
ครับผม ครับ อ่า
เอาแต่ว่าเฟสแคนโอ้มาเล่นหลุมเดียวกันทางด้านเอ็มเอชชลบุรีฮะ
ใช่ครับผมแม่ แล้วเปิดน็อกกันไปคนละหนึ่งตัว จังหวะนี้ยังไงเอ่ย อืม มีปาระเบิดแบบว่าดาวตกเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ครับผมมันเลยไปฮะ ส่งไปได้ปีก้าครับผม แล้วส่งออกเกมไปเลยฟอร์เรสไปได้แอคชั่นไปหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับ
มุมนี้เบียร์สิบเอ็ดโอ้โหแล้วเขาโผล่ขึ้นมาพอดี
โอ้ย
ตกใจ ตกใจไม่เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้โห น็อกดาวน์ด้วยแล้วไหลขึ้นมามุมนี้เรียบร้อยครับผม ทีมเบียร์สิบเอ็ดไปแล้วก็ดึงได้หรือเปล่า แบบนี้ป๊อป โอ้โห เจ็บหนักครับผม เป็นหน้าของเพมบูรู เข้ามาเติมอีกหนึ่งเป็นบูชาร์ก รวบไปสองเลยครับผมแบบนี้
แม่มาเจอกันเองซะอย่างนั้นครับผมแล้วมุมนี้เหมือนทางด้านโฟร์ไรวอลเขาจะมาแจมไฟนี่เหมือนกันนะเพราะมีเนตลอยมาฮะแล้วนี่ไงเพมบูรูไปได้แล้วของวินดอเลสแล้วได้เบียร์สิบเอ็ดไปอีกหนึ่งโอ้โห
ใช่ครับ โอ้โห ฟอลโล่บอกว่าสู้กันไป
มาแจมจริงๆด้วย
สู้กันไป ใส่กันไป
เออ
โอ้โห แล้วตรงนี้ฟรีดามไปได้ทางของเยาเส้นครับ
ครับโอ้โหสเปรย์ได้ท้องรถมามุมนี้แล้วควักแกเนตคว้าออกไปฮะเอเจยังไงเออเนตลูกนี้โดนหรือเปล่าอุ้ยแล้วดีมาลูกนี้เหมือนจะตรงโอ้โหแต่ว่าเหมือนจะมีกำบังอยู่ฮะตรงนี้เป็นก้อนหินนั่นเองเอาฮะดีมาโอ้โหแล้วเจอขึ้นก้อนหินมาตัดน็อกดาวน์เรียบร้อยครับผม
ครับผม ครับผม
ดี อาร์ เอส ตอนนี้ยังไงฮะเหลือสองคนหรือเปล่าที่ยืนอยู่ตอนนี้ครับ
อ่า และนี่คือ ไอช็อต นะครับผม ไปได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันครับผม
ครับโอ้จับเป็นเอส
อืม
ไอ อีกแล้วฮะ
อืม แล้วนี่ครับ
โอ้เหมือน
อาร์นาส ไปได้ เอ เจ ครับผม เฮ้ย ดี อาร์ เอส วันนี้แปลกจริงนะ วิ่งนี้แปลกจริงครับ
อืม
แล้วขึ้นมามุมนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โห
ครับ
ทีม ซีเคก็ต้องเร่งเครื่องเหมือนกันนะครับผม สู้ไหนทางด้านหนึ่งก็ไปเปิดน็อกดาวน์มาได้ครับ
ครับ
แล้วเก็บงานไป สเปรย์ไปดอกนี้โอ้โหได้ไปหนึ่ง
โอ้โห เต็มเต็ม โอ้ จีดี
ยังไงเอ่ยแต่เขาขึ้นมาแบบ
เห็นเต็มเต็ม
สี่ทหารเสือเลยนะมุมนี้ของทีมซีเคทได้ไปหนึ่งแล้วท็อปไปได้ทางของยูไฮบอยครับผมทีมใหม่ทางฝั่งหนึ่งดึงกันไปก่อนครับโปรสโมกมาเลจิจะเข้ามาทางด้านหลังด้านบนมีทางของซิกทูเออีกหนึ่งทีมรอแจมอยู่นะครับผมโอ้แล้วเดบอทยังเหนียวอยู่ครับระเบิดลูกนี้
เฮ้ย สวนคืน ทีมซีเคร็ต โอ้โห
นี่ไงได้เดบอทไปยูไฮบอยโดนลากไปหนึ่งเหมือนกันครับผมแล้วเดบอทได้จัมเปอร์ไปครับ
แม่นทั้งคู่นะ แล้วก็ทันนี่ครับเป็นเนตใส่ทางด้านซักซี่น็อกดาวน์ไปครับ
เอา
อุ้ย
เอากดลงรถเฉยมุมนี้
โอ้โห
อะไรกันครับ โอ้โหเฉยเลยอานะโดนไปเพโซได้ เอ เจ ไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้ขึ้นมากดดันพื้นที่แล้วปาระเบิดไปโดนเขาตรวจมาเหมือนกัน ลูกนี้
อื้อหือ ติดรถไปนิดเดียว
ได้พอจุก ใช่ครับผมได้พอจุกครับตรงนี้อิดไฟพยายามจะขึ้นไปส่ง damage แต่ว่ายังไม่พอระเบิดไปหนึ่งลูกก็สั้นไปครับ แต่รถระเบิดไปแล้วนะตรงนี้เราทีมทีเคท
โอ้โห ใช่ครับผมแล้วเขาถอยหนีเลย
ถอยเลยครับบูม
โอ้โห ปล่อยเลยฮะ โอ้โห นี้ไม่มีรถเล่นแล้วทีม
ใช่ครับ
Secret ยังไงฮะ อุ้ยแต่กลับมา
โอเค
reset สี่คนได้
อุ้ยเซนเคเนตสองลูกครับตรงนี้ไปได้มาสองน็อกดาวน์ไอช็อตยังไงเอ่ยโดนลากไปโดนสนีซิลและไอช็อตพยายามจะยังไม่จบนะมุมนี้แล้วตุงตัดมาตรงนี้ก่อนครับผมคลิฟติกคลิฟติกกับดีเซเวียคลิฟติกเข้าไปเล่นใต้บ้านแล้วสองคนครับผมมีจะโปกับทางของเลซี่บอยเข้าไปเติมอีกหนึ่งเลซี่บอยได้ดักมาแล้วขึ้นไปพร้อมกันแบบนี้โอ้แต่ว่าเขาปาโมโลท็อปดักไว้ครับ อย่างแสบเลยครับมุมนี้แต่ว่าเลบิดยิงฟรีหรือเปล่าขอดูมุมในตัวบ้านหน่อยได้ไหมไม่ได้ครับผมเลซี่บอยได้เลบิดมาแล้วเซนเคไปได้ดักจังหวะนี้คนไปลุกแล้วแตกหรือเปล่า
โอ้โห แล้วมาไฟ ไม่ได้ โอ้โหเหยียบไฟกันละนาว
โอ้เดี๋ยวไปยับยับเลยเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ครับดีเซเวีย
โอ้โห นี่ฮะ
โอ้โมโลท็อปลูกสองมันช้าไปหน่อยนะผมว่าเลยทางด้านนี้ครับผมนี่ฮะคิดไปได้ทางของบูมและเดินมาต่อไอช็อตเรียบร้อยเจติดด็อกมาครับผม
ใช่ฮะ
ไปแหมก็สีบใส่เกินนะเจอเขาสวนมาหายแล้วก็แล้วดาวชี้ครับยิงฟรีแต่ว่ามีแค่
ถูกต้อง
damage ประมาณสี่สิบเท่านั้นเองครับผม
โอ้โห นี่ฮะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ ตอนแรกมีโอกาสที่จะมูฟออกไปได้นะฮะ แต่วนกลับมาเล่นที่เดิมเลย เสร็จทางด้านทีม Secret เลยนะ แล้วมีล่าครับไปได้หน้าของเพสเซโก้
ครับ
น็อกดาวน์ไปแล้วเก็บเลยฮะ โอ้โห นี่ฮะ ตัดมาที่ทางด้านล่างของวงนะ ดีเจ็คครับ กำลังจะเดินใส่ทางด้านของ ซิกทูเอ็ก นะ ถ้าวงบีบขึ้นไปครับ
ครับ
บอนไซตอนนี้เหลือคนเดียวสำหรับ เอฟ เอส เอ้า โอ้ พูดยังไม่ทันขาดคำ ไปโดนแนววอนเกมมิ่งปิดเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย
จบอันดับสิบเอ็ด
ใช่ครับโอ้ยจะยิงฟรีเจอเขาสวนมาเจ็บหนักเหมือนกันครับผมตรงนี้ฮะยุหยาง อู้แต่ว่าทางด้านของ รีเจ็คอาศัย timing ที่ทีมซีเกตกับ อ่าเจสิด็อกมา fight กันนะครับผมแล้วก็ไหลซ้ายมาไม่ยุ่งกับใครเลยครับ
ครับ อืม
แต่ตรงนี้ต้องไปงัดกับทางของซิกทูเอทครับผมเฟสแคนไหลมามุมนี้เจอด่านลอยเจอด่านลอยได้บายมาแล้วได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับผมเป็นบอลลู
โอ้ย โดนทางอื่น
น็อกดาวไปก่อนอืมต้องถอยก่อนนะตรงนี้เฮ้ยแล้วมาอีกแล้วคลิปติกเลยที่บอยส่งไปได้อีปุยจังหวะนี้เลยที่บอยยังไงเอ่ยเอลชาโป ได้แอปปี้มาแล้วจัมเปอร์เรียบร้อยครับผมไหลตายไปฮะตุงเก็บอีปุยไปแล้วเป็นบูรูเจอเฟเวียนเก็บไปเหมือนกันครับ กิฟติกขยับเข้ามามุมนี้พยายามจะ
เอา
smoke clear space อยู่นะแต่ว่า
ครับ
ยังไม่รู้จะเล่นตรงไหนครับตรงนี้เรากิฟติก
หาพื้นที่เล่นยังไม่ได้นะตอนนี้วนวนๆอยู่แต่ว่าตรงนี้ซันซีครับรับทางด้านของแดมวอนเกมมิ่งแล้วลงมาแบบนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โหเกือบไปฮะแล้วยาหมดแล้วโอ้โหหมดทุกชนิด
เออ ตัวเปล่า หมดทุกชนิดใช่ครับผมไม่ว่าจะยาเม็ดยาน้ำยาพันหมดหมดแล้วนะฮะเหลือแค่ใจสู้จริงๆโอ้
โอ้โห เฮ้ยแล้วตรงนี้ดาวชี้ยังมีนะแต่ไม่ได้เอาไปแบ่งเพื่อนนะแล้วเพื่อนน็อกดาวน์อยู่ยู่อย่างยังไงเอ่ยโฟร์ไรวอล
เพื่อนถามแล้วมีหรือเปล่าดาวชี้บอกไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เสียงแข็งเลยตรงนี้เออ
โอ้เหลือเชื่อจัดจัดแล้วนี่ฮะ
เออผมเคยเจอนะผมเคยเจอนะตอนเล่นเนี่ยมียาไหมไม่มี
ไม่มีพอตาย้ปุ๊บโอ้โหเต็มกล่อง
โอ พอตายปุ๊บไปสิงตัวเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ยแล้วตาล่าครับผมไปโดนหน้าของคิดครับส่งน้องดาวลงไปก็ทันนี่ได้นะของยู่หยางแล้วคิดเดินมามุมนี้เก็บตาล่าไปก่อนครับผมนี่ฮะรีเจ็คยังไงเอ่ยแล้วแม่ยังขึ้นมา
อุ้ย
trade ได้ครับผมแต่ว่า trade ช้าไปหน่อยนะเสียไปหนึ่งเหลือคนเดียวอีกแล้วครับผมครับทีมซีเคทกำลังจะลากแรงแล้วขึ้นมาสเกเลตันไม่ไหวครับผมยิงฟรีมาฟรีดานเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเป็นคลิปติกครับผมเข้ามาแจมไฟนี้จนได้ครับ
โอ้โหโดเนท นี่อาริโก้
ลิโก้อินฟินิตี้ทีมจบไปที่แปดไปครับ
ครับนี่ฮะ
แม่มุมนี้เก็บงาน
อินฟินเอ้า แล้วเล็งแหมเขาบิดตัวหนีตามไม่ได้ครับผมแล้วเอวาไฟไปได้ทันที่โอ้โหแล้วบักกี้บังโอ้โหซ้ำไม่ได้ครับมุมนี้
เฮ้ยอุ้ยอย่ามาไฟ โอ้โห ครับ
บักกี้ขวางไว้อยู่นะแล้วมุมนี้กำลังจะเดินเข้าแล้วเมล่าครับไปปิดทางด้านของมาชาลหรือเปล่าหรือว่าเป็นการซ้ำออกเป็นการซ้ำออกจากเกมไปฮะแล้วอุ้ย
อุ้ย อุ้ยฟอเรสดอกนี้ครับผม
ฟอเรส คมจัดจัด
อย่างดีฮะใช่ครับผมแล้วบูชาครับผมเฮ้ยเอาจริงเกมวันนี้บูชาลงมา impact กับทีมพอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
โอ้มีทุกเกมครับผม kill feed ของบูชาครับแล้วเหลือห้าทีมครับตรงนี้แดมวอนเกียร์แบบนี้น่าจะได้ไปเล่น Super Weekend นะ
อ่าโอ้เราเดินมาตรงนี้ผมค่อยๆขยับขึ้นไปแต่ว่าเอ็มไฟเนี่ยล็อกอยู่ทางด้านล่างนะไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่าครับขึ้นรถมาอุ้ย
อืม ครับผม สเปรย์ไป เจ็บหนักครับ
แต่แบบนี้เปิดเสียงเรียบร้อยนะทางด้านของแดวอนเกมมิ่งมาข้างหลังมาแล้วหรือเปล่าปาเวียนลงรถมาแต่ยังไม่เห็นนะแล้วมีโอ้ยเนียเนียไปโดนลักซี่สเปรย์มาครับผมเลือดเหลือประมาณสิบนะ
ครับ
วนหาอยู่แล้วเอาไปได้ฟอเรส
เอมาไฟ ไปได้ฟอเรสแล้วปาเวียนนี่ไงอู้แล้วยิงฟรียิงฟรีมุมนี้คลิปติกยังไงเอ่ยเอาแล้วบูชาไปแจมทางด้านหลังครับผมเมื่อสักครู่นี้ได้ไปสองเลยครับเลซี่บอยได้จูนี้ไปบูชาเก็บตุงไปก่อนครับผมเหลือปาเวียนคนเดียวนะจากฟีดตรงนี้นะครับผมน่าจะเหลือคนเดียวต้องลากแรงครับ
เฮ้ย น่าจะเป็นคิวของใครฟอเรสโอ้ยแล้วก็ทันนี่ไปได้ลักซี่ฮะแล้วเซนเคไปได้ฟอเรสปิดออกเกมไปฮะก็ทันนี่ปิดลักซี่เรียบร้อยเหลือลิควิดคนเดียวฮะสำหรับ
ใช่ครับ
บี ที อาร์
อา
จะเดิน่เคลียร์หรือเปล่า
แปดคิวไปแล้วครับคลิปติกก็การันตีได้เข้าไปเล่นใน Super Weekend แน่นอนครับสำหรับคลิปติกอีกหนึ่งทีม
ครับผม ลิควิดครับผม โอ้โห แล้วเกมนี้ The Infinity เหลือกันครบ สี่ คนด้วยนะ
ครับ
เอาฮะ จะเดินเคลียร์เลยหรือเปล่า แล้วคว้า grenade มาลูกนี้ ลิควิดเช็คไปที่ต้นไม้แล้วก็ทันนี่อยู่
อืม
อื้อหือดีนะที่เดินหลบไปก่อน นี่ฮะปิดในหน้าของ
ใช่ครับ
บี ดี อาร์ ฮะ จบอันดับที่ ห้า มีอยู่ สอง คิวครับ
แล้วเนี่ยครับขึ้นมามุมนี้ยังไงเอ่ยได้ไปเจ็ดคิวแล้วนะครับผมดินฟินิตี้ด้านบนมีคลิฟติกอยู่เซนเคอ้าวแล้วไปเลยที่บอยครับผมไปเจอบูชาร์กจนได้ครับตรงเกมไปเลยครับตรงนี้ฟาเวียนยังอยู่ครับปั๊มยาสู้ซะเลยครับแบบนี้
เอ้า แม
แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเหมือนแดมวอนเกมมิ่งจะยาไม่เยอะนะ
่ อ่า ใช่ครับ อุ้ย เราไปโดนเนตลูกนี้เอลชาโป
ครับผม
ยังไงเอ่ย เนตอีกหนึ่งลูกซ้ำที่เดิม มีคิวฟีดขึ้นหรือเปล่ายังไม่มี
อืมไม่ขึ้นครับ ยังหาไม่เจอครับ
ครับ
ตรงนี้ nOOzy
เฮ้ย แล้ว แดมวอนเกมมิ่ง โอ้โห นึกว่าจะปั๊มเป็นซานฮอกซะแล้ว อยู่นานเหลือเกิน แล้วเกมนี้มีถึง สิบ คิวด้วยกันนะ สำหรับแดมวอนเกมมิ่งครับ
ใช่ครับ ก็ยี่สิบแต้มอยู่ในกระเป๋าแน่นอนครับแบบนี้อุ่นๆครับ
ครับ
Super Weekend เจอเขาแน่นอนครับ อุ้ยระเบิดไปเลซี่บอยนี่ตัวแดงแป๊ดเลยฮะ
ใช่ครับ โอ้ แต่ว่าไม่ถึงน็อกดาวน์นะแบบนี้ทางด้าน
อืม
อินฟินอาจจะยังไม่รู้ตำแหน่งสักเท่าไหร่อะ
ใช่ครับ
เซนเคครับผม แล้ววิ่งฉีกซ้ายมาแต่ดูฮะ The Infinity คือยึดพื้นที่ในวงไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะตอนนี้
ครับผมกำลังเข้าสู่เฟสที่แปดนะฮะ
ครับ ต้องเดินเข้ามาหานะมุมนี้สำหรับคลิปสติกครับ
ครับผม
เนี่ยตั้งโซนรออยู่แล้วครับ
แต่พื้นที่เหลือน้อยมากครับ
โอ้แต่การยืนโซนของทางด้านอินฟินนี่คือ มุมต้นไม้นี่ไม่สามารถเล่นได้เลยนะคลิปติกอะ <laughs> เขาเห็นหมดทุกฝั่งจริง
ใช่ครับ
ๆดูฮะ โอ้โห ต้นไหนก็แอบไม่ได้แล้ว nOOzy จัดให้ฮะตรงนี้
นี่ไง
ส่งเซนเคน็อกดาวน์ไว้ด้วยกันเนตครับ
โอ้ดูการยืนโซนของอินฟินครับ ฉีกเป็นแผงเลยฮะ
อุ้ยแล้วมีล่ามาเลย เปิดน็อกได้มีล่าเดินเลยฮะ
ใช่ครับผม
แล้วมุมนี้ล้อหมดแล้วครับ มีล่าฉีกมาทางนี้แล้วเขาได้ยินเสียงแต่ว่า nOOzy ฉีกมาอีกฝั่งแล้วปาดน็อกไปก่อน
โอ้โห แม่นกว่าครับแล้วเป็นทั้งของดีอินฟินิตี้นั่นเองครับผมแอบฟอลเลตชิคเก้นดินเนอร์ครับไม่เสียใครเลยฮะ
เรียบร้อย ครับ
สี่สามสองหนึ่งคิวไล่กันมา
โอ้โห ครับ
เออ
มาคิวเอาวงท้ายๆเองนะสำหรับ The Infinity เพราะอย่างที่เห็นว่าตอนแรกเขามูฟมาข้างด้านล่างนี่โล่งเลยฮะ
ใช่ครับ นี่ครับผมชมหน้าชมตาครับ
ครับ The Infinity นะเกมนี้
อืม